เฮ้ไหนนี่ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เรามีกล่อง เย้ <laughs> คือเราต้องทำอะไรในเกมนี้ หาทางเอาตัวรอดเหรอ กล่องนี้เหรอ โอ้นี่เหรอ แล้วเอาไปทำอะไรต่อ <laughs> โอเค ได้กล่องมาหลายกล่องมาก เอามาไว้ในนี้ ใช่ปะ โอเค เฮ้ย โอ้ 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 ตัวอะไรน่ะ ไปไม่ได้ โอเค เอ๊ะ ขอบคุณ หวังว่าสีฟ้าอะไรวะ เฮ้ย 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 กบ Why are you for money <laughs> มันมีตั้งสี่แขนเลย ขี้โกงแล้วป่ะเนี่ย Get some rest คุณต้อง มันอะไรพรุ่งนี้ อ๋อ คุณต้องพบมันพรุ่งนี้เหรอ ไม่รู้ว่าอังกฤษก็ไม่ได้แข็งแรงเลยนะ เสียงเหมือนสีเขียวจะตื่นขึ้นมาแล้ว ฉันคิดว่าเขากำลัง รู้ว่าเราอยู่ในนี้เหรอ ไม่ต้องห่วงเรื่องเขา อะไรวะ อ่านไม่ทัน ถ้าจับเขาได้ ถ้าคุณไม่สามารถเห็นเขา คือถ้าเราไม่เห็นเขา เขาก็จะจับเราไม่ได้ อาหาร อาหาร เฮ้ย อ๋อ ครั้งนี้เราต้องเอามาไว้ในนี้ โอเค เฮ้ย อ๋อ สีฟ้ายังอยู่ แต่มีสีเขียวมาด้วยใช่ปะ รู้สึก เห็นปะ ไม่เห็นเหรอ ไม่เห็น <laughs> ไม่เห็น มันตามมาแล้ว ทางนี้ เอ้ย มีรอยข่วน เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย แล้วก็เจอตัวสีเขียว เฮ้ย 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 ถ้าเขาไม่เห็นเรา เขาก็จะไม่เห็นเราใช่ไหม ถ้าเราเห็น มาทั้งคู่เลย อุ้ย วิ่ง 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 วิ่งด้วย วิ่งด้วย วิ่ง วิ่ง วิ่งเฉย วิ่ง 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 <laughs> วิ่ง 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 วิ่งว่ะ วิ่งด้วยว่ะ นึกว่าเดินช้าๆนั่นน่ะ ทำไมเขาถึงวิ่งได้ ทำไม ทำไม แต่สีเขียวยังดูไม่ค่อยมีพิษมีภัย จูจูจูโอ้โหมาแล้ว โยโหวิ่งมาแล้ว ลาก่อนเพื่อน <laughs> เฮ้ย ข้างหน้าก็มี ข้างหน้ามีกบ เขาจะเห็นเราไหม อยู่เงี้ย อุ้ย ตกใจหมด โอ้ โอเค ครบแล้ว อ้าว มีสีส้มมาแล้วทีนี้ อย่าบอกว่าต้องสู้ครบ7สีอ่ะ น่ามันสุดยอดมาก สีส้มออกจากถ้ำมาแล้ว บางที อาหารของเขาอาจจะน้อยอะไรปะ พวกนายน่ะ เป็นกล่องอย่างเดียวนะ ไม่ช่วยกันหามั่งเลย สีแดงเสร็จแล้วสีเขียว เฮ้ย มันมีสีฟ้า สีเขียว สีส้ม เดี๋ยวก็จะมีสีแดง สีม่วง สีคราม สีน้ำเงิน คืนนี้จะเป็นคืนสุดท้าย หลังจากคุณซ่อมเครื่อง ฉันจะ โชว์ว่าทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่เหรอ อะไรกิ้ง โอเค คืนนี้คืนสุดท้ายเขาจะโชว์ให้เรารู้ว่าแล้วว่าทำไมเราจะมาอยู่ที่นี่ คืนสุดท้ายแล้วมันเลย7ตัว โอ้ไม่จัสดาราเฮ้ย เจอ ตามมาแล้ว โอ้ไม่จัสดารา ไม่เก่งดิงดอง <laughs> อุ้ยตกใจหมด โอ้โห เพื่อนได้ยินเสียงอะไรไหมมันคาในท่อเหรอ อะไรอะ ในท่อจริงด้วย สีม่วงเพื่อน สีม่วงผู้อยู่ในท่อ มันพร้อมจะจับขานายแล้วเพื่อน เอาเลยเพื่อน เข้าไปให้มันจับเลย ดูเหมือนว่าจะมีใครสักคนหนึ่งลืม ให้อาหารสีส้ม เอาแล้วทุกคน <laughs> สีส้มออกมาแล้ว สีเขียวมาทางนี้ โอ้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 ไปเพื่อนขึ้นกัน เพื่อนขึ้น โอ้โหเพื่อนเอางี้เลยเหรอ ได้ <laughs> ได้เลยเพื่อน โอ้ยสีส้ม ผ่านหน้าไปแวบๆ โอ้โหวิ่ง วิ่งอย่างกับฟ็อกซี่ พอวิ่งเส้นทางนี้ โอเค เราต้องจำไว้ จำและจดจำแล้วก็นำไปใช้ทุกคน เอาไปแล้ว รู้ปะรู้ปะจับได้ไหม อย่างนี้จับได้ไหม จับปะไม่จับว่ะ เชื่องโอ้ แต่สีเขียวสามารถเห็นเราได้ใช่ปะผมว่าสีเขียวเห็นเราอ่ะ สีเขียวสามารถจับเราได้ เฮ้ยเพื่อน สีเขียวมาด้านหลัง สีเขียวมาด้านหลัง จับไหม ไม่จับ โอ้ เอามาจับนี่หว่า <laughs> มันจับนี่หว่า เพื่อนหนีเร็ว มันจับ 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 ไฟ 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 สี่อันเลย เราต้องระวังเส้น เราต้องวางเส้น สีส้มมาทางนั้น เพื่อน ข้างหน้ามีหรือเปล่า สีเขียวหรือเปล่า นั่นไง มันเห็น มันเห็น สีเขียวมันจับตารองเราอยู่เพื่อนเอ้ย เพื่อนเอ้ย เหลือกี่คน 4 คน คนประเภทนี้น่าจะเป็นเพื่อนเราได้ ไม่มีทาง ไม่ช่วยกันหามั่งเลยเพื่อนเอ้ย ออกมาเป็นปะทอกเป็นโกลิปิชิโลสุโดเฮ้ย เพื่อนล่ามาให้แล้ว เอาเลย <laughs> เออ เปิดประตูก่อนปั๊บเพื่อความชัวร์ เช็คให้ชัวร์ชัวร์ให้เช็ค แล้วก็ เพื่อนหายไปไหนวะ ไม่ช่วยกันหาเนี่ยอยู่กัน3คนเนี่ย สาธุพ่อแก้วแม่แก้วมีจริงขอให้พวกมันโดนแล้วกัน <laughs> ช่วยกันหาสิ อ้าวจะอยู่กับ Gu_Crazy ตลอดไป ได้เลยจะอยู่กับเราตลอดไปมานั่งคุยกัน <laughs> จับเขาคุยกันเลยมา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  บางทีเหรอโอ้แย่ว่ะกูไปละไม่คุยด้วยแล้วงอน ผมกลัวเดินไปแล้วเจอสีเขียวพอดี ถ้าเจอตรงนี้เราก็โดดเลยนะ นี่ไรนี่ไรนี่ไรนี่แอบตรงนี้แล้ว ตัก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 มาแล้วเพื่อนโดนแน่ๆไป bye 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 วู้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 เกือบโดนแล้วกู I'm fine อุ้ยอุ้ยพูดถึงสีเขียวอยู่ด้านหน้า เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเอ้ย ไม่ทันแล้ว อัดจุย ไม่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  ลืมลืมลืม ลืมเห็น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 โอเค เออ เออ เออไป กูจะตอบมึงอันนี้กูจะไม่สบายแล้วกูป่วยแล้ว ลาเฟนกัน เฮ้ยเหลืออีก3อัน ไอ้เขียวตัวเดียวเลยที่มันจับเราได้อะ ถ้ามีสีแดงด้วยใช่เลยมึงตีกันแน่เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> นอกเรื่องมานี่มานี่ ไม่เห็น Why are you so worried? Where are you? Hello, my friend. ตอนนี้สีเขียวปลอดภัย แล้วก็ห้องนี้เรามาหาตั้งนานทำไมไม่เจอวะ อุ้ย <laughs> เป็นบ้าไปแล้ว <laughs> เฮ้ย ลาเฟนกัน <laughs> ในที่สุด yes เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ โอเคดับแม่งหมดเลย อะไรทำไมเครื่องนี้มัน โอเคหรือเปล่ามันมืดจัง เอ้าบอกว่าคืนนี้คือสุดท้าย ดูเหมือนว่าคุณจะทำให้พลังงานกลับมา คุณจะต้องทำให้พลังงานกลับมา หาทางเปิด power ด้านหลัง generator ใครรู้บางทีฉัน อาจจะ after way โอ้ไฟฉาย คุณจะต้อง อะไรวะ แน่นอน คุณจะต้องมีปัญหากับมันแน่นอนเลย เฮ้ยเพื่อนมันมา เอา เอา เอาเหลือตัวคนเดียว อ่ะส่องหน้า เอ้ย เอ้ยทำไม ทุกวันทุกวันเอาคนเดียวทุกเรียวคนเดียวทุกวัน ไม่เคยได้เล่นกับคนอื่นเลย สาธุถ้าพ่อแก้วแม่แก้วมีจริง <laughs> เลิกใช้นี่ได้แล้ว สีฟ้าเป็นเพื่อนคนแรกของคุณนะทุกคนจำเอาไว้ ว่าเขานั้นเป็นคนที่ดีมากไม้แค่ไหนไก่กองแค่ไหน เราจะต้องจดจำเขาในนามของ Blue First Friend นะ ที่ทำให้หัวใจคุณเกือบวายตาย ผมว่าไม่ใช่ห้อง เฮ้ย มันรอล่าแล้ว เฮ้ย ว้าย เฮ้ย อย่าเกา